นี่ก็สองบาทเลย บ่ได้ โอ้ใหญ่เนาะ โอ้โห กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดี FC ทุกๆท่านนะที่เข้ามาติดตามนะครับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพมมาบ้านนา วันนี้ก็สิไปหา รับตอนเทงพี่น้อง เสาร์นี้ก็ไปการเมื่อคืนนี้ก็ ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย วันนี้สิไปใหม่นะ ไป เป็นทางไปตลอดได้เพราะว่ามาทางนี้แล้วมัน หลายบนไปพี่น้องเอ้ย หลายทางนะ ไปพี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมนำเดียวแล้วว่าสิส่งมาหรือบ่กะ ไปตลอดนี่มันประมาณบ่ ตอนนี้ก็ได้มาฮอนด่านกันแล้วพี่น้อง เฮ้ยจะมาจากว้าวเลย ฮะ ฮ้อนก็ฮ้อน นี่พ่อเขาว่าด่านขัน โอน วิวพี่น้อง ไม่ใช่เร็วขึ้นหลังเลย ว้าเด้อ คุ้มกับการย่างขึ้น มาเห็นวิวข้างหลังก็ได้แห้งยอดพี่น้อง เขาว่าสัญญาณนี่แล้วพี่น้องตัวนี้ นี่พี่น้องตัวนี้ก็ นี่นะ เขากองหินนะ เสือเงินเสืออย่างพร้อม ลืมเนาะ เอาดอกไม้มาบูชาก่อนพี่น้อง นี่ เขาต้องเอาดอกไม้มา บูชา บางคนก็เสื้อเงินพี่น้องแล้วก็เฮยฉาก็มี ลูก หลานจะดีมีแห้งเด้อเด้อโตสามเด้อ ประสบประมาณได้มาปากอะ หมูตะฟางกวางตะบอดกะต้มหูมาต้มหามตกตามเซอร์แล้วให้ดีไม่แห้งครับเจ็บไม่ได้ใครยังมี กลุ่มกลมนะ พี่น้อง เดี๋ยวเห็นเบิดเลย โห ว้าเถอะวิว โคตรงาม โอ้ สุดยอด วิวงามพี่น้องวิวทางหลังนะ เห็นฮอดภูฮอดผา อยู่ภูกับแม่นภู เงือบไปทางภู โอ้ตัว สวยงามมากคุ้มค่ากับการบินขึ้น ไปหาอยู่โฮมก่อน ขึ้นแห้งสูง แห้งขึ้นแห้งสูง เร็วไปเร็วมาเห็นบ้านคนพี่น้องนะอยู่จุดนั้นแหละบ้าน เห็นหลังคาบ้านนะ บ้านกับใหญ่ไปเลยเด้อ จุดนั้นนะ ปาโต มานั่งชมวิวอยู่นี่พี่น้อง ความงามผู้เล่นผู้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นพัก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 ขึ้นไปเลยพี่น้องเอ้ย เนิ่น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 ขึ้นไปนะผู้ มาโต สะอ่อนเว้ยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอยู่นี่ก็มีสัญญาณนำ เดี๋ยวค่อยสิเปิดเบิ่งมันขึ้นจะขีด ขึ้นขีดเดียวนึง <laughs> โอ้ขนาดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนั่งพักผ่อนสักหน่อยพี่น้องเอ้ย <sighs> มันฮ้อนเกินนะ นั่งเบิ่งวิวก่อน สูด อายธรรมชาติพื้นผาป่าดงนี่ โอ้อากาศสดใส มาป่าก็ดีแนวนึงพี่น้องเอ้ย แล้วมาเบิ่งเปิดหูเปิดตานะ เดี๋ยวสักมื้อสิโซนเอาแม่สาวผู้ไทยน้อยมานำ มันออกมาป๊าดตะมันเห็ดนี่ มันหมุนอุ้ยปุ้ยเลย เดี๋ยวแคมดานนี่ เตอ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  หมูหากินด้านอันนี้เนาะพี่น้อง เตอ หมูออดานแล้ว ยังไม่อยู่เลย เตอเตอ โอ้ เราหาดุดกินของยาก ตอนนี้ก็ได้มาฮอตบอลแล้วพี่น้อง แข้งฝนมากเลยนะ เป็นเป๊ะเบิด ใครแน่ตา อาวุธห้ามบ่เป๊ะนำนะ มากะ ไอออะไร ฝนตกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย มันหาก็เริ่มเสมอไว้นะ แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงคอยกับท่านได้มาเลย ไปตั้งแต่เมื่อวานนี่ จะไปนอนที่เลยเด้ จะไปหาสวนธรรมที่เลย นี่คอยกับสินึ่งข้าวก่อนนึ่งข้าวปะไว้มายันเราอยากนะ ไปหารับเช้าคอยกับ กำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยนะพวก นึ่งข้าวซุป สิไปหารัดเช้านะ สาวแถวใกล้บ่อนนี่แหละที่ก็พูดแหละไปมงค่อย อยู่พูดแหละ ไปพี่น้องบ้านนี่ ไปหารัดเช้าก่อน เขาก็นึ่งชุกแล้วเลย ขอไปหารัดเช้าเนี่ย เอารัดเช้าก็ตะเวนขึ้นละ ว่าพอนึ่งข้าวไว้ มาพันยันเยอะนะ เอานึ่งไว้แล้วสบาย นกแกะลายขนาด ตรงนี้เป็นจุดที่สัญญา อยู่ต้นนี้ละ ยิงเอาสองบาทเลย บ่ได้ โอ้ บ่ให้นำเด้ ตกลงมาพี่น้องมันบ่ตายนะ มันแล่นไปเฉย มาแล้วพี่น้อง จะนกเลย จะมีตัวพอไหมนะ โอ้ มีหอนไม่หอนข้างแน่ โย เป็นตาย่านแท้เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว มันคือเป็นตาย่านแท้ จังนกเลยพี่น้องเอ้ย ทำเธอมาได้ โอ้ใหญ่เนาะ โอ้โห โอ้โห นี่พี่น้อง ปีเป็นไงเลย แต่บ่ฮู้ว่านกเลย เฮากกปีแน่เฮาขาแน่ ถือว่าโอเคอยู่เลย มาเลย ตัวเป็นไงเลย รอเบิ่งก่อนพี่น้องวันนี้ สงสัยยันเขา ได้แล้วมงที่คอยเข้าไปนะ ก็เห็นทางออก ยันทางหาหมูแล้ว หมูมันก็เลยมาเคอนะ มากินข้าวมา ทีมงานก็โคแกงกระเหาะเซอร์เฮ็ดตาบนะ เฮ็ดปัว มากินข้าวนำกัน ถือขึ้นป่านี่เอาไปทิมคืออันนั้นรถ
จักว่าล่ะ 9 โมงบ่ได้ยินเขานั่ง เขาบ่โทร
มาพี่น้อง ป้าตัวบ่งก็ใหญ่นี่
ดีแล้วบ่เรื่องนี้ ผมไม่เข้าเลย ผ่านไป
เป็นรูปเกลือม่วน
บ่ได้ฮอดยาเลย เจ้าก็ไปมันจะผ่าเราไปเห็น
ไม่อยู่ไหนนะ ปะทางไหน
ยาจางผ่าเนี่ย มาใหม่
เลยไอ้ที่ไม่ใช่เลย
จำว่า บอกตัวกับ เรื่องหาซ้ำ
ปะมันใช้แบบต้นหักกัน
เล่น
โอ้ย
โอ้ยลืม
ประมาณนั้นหรอ
มาพาไปจอดสีพวกมันเป็นเลย
โอ้ย เอาจากภาพป่ะ